มื้อนี้แม่น้องภูมิมากินสเต็กพี่น้อง มากินสเต็กไก่จ้า ของแม่น้องภูมิสั่งไก่เผ็ด แล้วก็ปลาย่าง ก็จะมีซอสมาให้พร้อมพี่น้อง แล้วก็มีสลัด เครื่องเคียงพี่น้อง เครื่องเคียงแม่น้องภูมิเลือกเอาเป็นสปาเกตตี้จ้า ของผู้สาว มากับผู้สาวพี่น้อง มากับผู้สาวจ้า ของผู้สาวก็จะเป็นสปาเกตตี้อะไรพี่ต่าย
สเต็กปลาย่างกับปลาทอด
สเต็กปลาย่างกับปลาทอด แล้วก็สลัดผัก เฟรนช์ฟรายพี่น้อง น่ากินมาก น่ากินมาก มาพี่น้องมากินกับแม่น้องภูมิ ไก่เผ็ดร้านนี้อร่อยมากพี่น้อง ร้อน ไก่เผ็ดอร่อยมาก มะนาว ก็บีบใส่ปาก หรือว่าใส่กับมายองเนส ใส่มะนาวกับมายองเนสพี่น้อง มันจะได้รู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนจนเกินไป ต้องใส่ แล้วก็มาป้ายปลา โอเค ปลาอร่อยมาก ปลานิ่มๆ พี่น้อง อร่อยมาก แม่น้องภูมิจะชิมสปาเกตตี้ อร่อยมาก ก็มีสลัดผัก สลัดผัก แซ่บมาก แบบว่าไม่ต้องปรุงหยังเลยแหมพี่น้อง ไม่ต้องใส่ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศเลยเนี่ย ไก่แซ่บมาก อันนี้จะเป็นแบบไก่เผ็ดพี่น้อง ไก่เผ็ดเขาอร่อยมาก แม่น้องภูมิขอตัวเด้อจ้า